Fly away.
ซู ซู ไปฮะโรนัลโดลงจากเครื่องบินนะฮะ เข้าสู่ฟุตบอลโลกฮะ ไปต่อ เดินเข้าไป วันนี้ อาบแดดกันเต็มที่
ลูกหัวเปียกหมดแล้ว
ไป วันนี้ฮะ บอกเลยว่า คุ้มค่าแห่งการเดินทาง โอ้ อ้าวนั่งกินข้าวนี่กินข้าวกัน
โอ้ย
ไปกินข้าว
ไม่ไหวมาก
กินข้าวนอกบ้าน
ซื้อชิงช้า
ชิงช้า ชิงช้า
โอ้ย เฮ้ย go go go
มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้
ขึ้นกับรากไม้นี่นะฮะ ไปชิงช้าดิ งานอาร์ตหน่อยงานอาร์ตหน่อย save หน่อย save หน่อย
ตกห้ามยืนหรือกระโดด มาแล้วมาแล้ว คุณเจ้า ไม่เสียวอ่ะ ร้อนมากไม่ไหวหรอก เสือ ถ่ายตรงนี้ต้องประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนะเนาะ